ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว สนับสนุนข่าวโดย เนื้อปูก้อนแม่กลองบายน้องเนยเนื้อปูแกะสดใหม่สะอาดทำเมนูอะไรก็อร่อยโทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม หก เก้า หก แปด เก้า
สติสมาธิในการมีความระลึกถึงเพื่อทำที่ตั้งใจอย่างสภาวะแห่งนี้ ก็ดีส่วนข้างบนนี่ก็ตามอัธยาศัยเหตุผลที่ว่าตามอัธยาศัยเพราะต้องเดินรอบองค์ดูตอนนี้เราทำเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับขอบพระคุณท่านเรียบร้อยและก็สวยงามนะครับเชิญนะครับเชิญนะครับเพราะว่าหลังจากที่แห่องค์กฐินเสร็จเรียบร้อยแล้วสามรอบเนี่ยต้องเอามาตั้งไว้ที่เดิมต้องเอามาตั้งไว้ที่เดิมนะครับเพราะขณะนี้เนี่ยเรายังไม่ได้กล่าวคำถวายองค์กฐินนะครับยังไม่เสร็จพิธีนะครับยังยังนะครับยังนะครับนะครับนะครับก็เรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญเลยนะครับขึ้นมาข้างบนนี้และอยู่ข้างบนนี้เนี่ยท่านรู้จักที่ไปนั่นได้เลยท่านอาจารย์อารักษ์มีความประสงค์เชิญเลยนะครับสามรอบองค์พระเจดีย์ให้รู้จัก การบริจาคหรือการให้ทาน เลยจะกินเพราะไม่มีลิ้นกินดินกินกรวดกินทรายก็ไม่รู้รส นะครับลำบากยากเข็ญ จึงมาเป็นเรื่องของผ้าป่าผ้าผ้าป่าเห็นไหมผ้ากฐินก็ดีงั้นวันนี้เราชาวพุทธศาสนิกชนก็ถือว่าได้มีโอกาสได้สืบนะรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามในฐานะเราเป็นชาวพุทธศาสนิกชน
ธรรมสารถิ
วันมาฆบูชากับวิสาขบูชา นะครับจะมีเวียนรอบพระองค์พระเจดีย์และรอบพระอุโบสถนั้นคนวัดใหญ่ใจบุญมากเข้มแข็งมากนะครับไม่ยอมวิสาขก็ดีมาฆก็ดีนะครับ ล้วนแล้วแต่นะคนเยอะมาก ทุกท่านนะครับอนุโมทนาขออนุโมทนานะท่านนะ ได้กุศลด้วยกัน ชาติคิดกัน นะครับ คนเจ็บถ้าเรายังมีความโกรธความโมโหอยู่ความหลงพระสงฆ์นะท่านจะได้ฟังธรรมอันล้ำเลิศ ใช้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งไปทางบ้านทางช่องนะครับถ้าปฏิบัติได้ดังนี้เนี่ยหรือตามที่ได้เราฟังเทศน์ ถึงกฐินถึงผ้ากฐินหรือถวายกฐินนะครับ ปอนนะครับคุณยานวุฒิชาญเสรีชัย พันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจ สามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา อามะพันเต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังพันเต
อิมังพันเต
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กะฐินะทุสสัง
กะฐินะทุสสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กะฐินะทุสสัง
กะฐินะทุสสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิ อิมินา ทุสเสนะ
ทุสเสนะ
กะฐินัง
กะฐินัง
อัฏฐระตุ อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญผ้ากฐิน
ซึ่งผ้ากฐิน
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
แก่พระสงฆ์
แก่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ผ้ากฐินทาน
ผ้ากฐินทาน
รวมทั้งบริวารนี้
รวมทั้งบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เมื่อรับแล้ว
เมื่อรับแล้ว
จงการกฐิน
จงการกฐิน
ด้วยผ้านี้
ด้วยผ้านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่หมู่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตอนนี้ท่านประธาน ได้ นำกล่าวคำถวายถวายนั้นถวายแก่สงฆ์ นี้ต่อไป คณะสงฆ์ก็ได้จะได้พิจารณาพระภิกษุ ที่จะเป็นผู้ อธิษฐานและการกฐินด้วยผ้า ของท่านทั้งหลาย เป็นอปโลกนกรรมต่อไปก็คณะสงฆ์จะทำ อุปโลกให้ผ้ากฐิน ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของ บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ซึ่งมีคุณแม่จรีพร เทพผดุงพร ท่านด็อกเตอร์ พรสยนัทเทพผดุงพร คุณ จิรันธนิน รันธนิน มหาธนสกุลวงศ์ คุณยานวุฒิ ชาญเสรีชัย พร้อมด้วย คณะศรัทธาญาติโยม ซึ่งเป็นผู้มี ศรัทธาอุตสาหะ ได้พร้อมเพียงกันนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษา แล้วตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง อนุญาตแก่พระภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำซึ่งกฐินธารกิจ มีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายได้สังวรณนาเอาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการ มีปุพพกิจเป็นต้น พระภิกษุรูปนั้นจึงเป็นผู้สมควร เพื่อจะกระทำซึ่งกฐินธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใด ก็จงยินยอมพร้อมใจมอบถวายแด่พระภิกษุรูปนั้นเถิด
กฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควร แด่พระครูสิริชัยมงคล ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดใหญ่ชัยมงคล เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินธารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทิน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอตานิ
เอตานิ
มะยัง
มะยัง
ภันเต
ภันเต
จิระรานิ
จีวรานิ
ภิกขุสังฆสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
เอตานิ
เอตานิจีวรานิ
จิวรานิ
จีวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
จีวรเหล่านี้
จีวรเหล่านี้ แด่พระสงฆ์
เครื่องเครื่องพระป่า ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ จีวรเหล่านี้
จีวรเหล่านี้
เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลและนานเทอญ
ในผ้าป่า ผ้าป่าผ้าป่า อันนี้แรกกฐินอ๋อ เออเดี๋ยวตรงไหนตรงไหนก็ได้ถวายได้ แม่จ๋า
เดี๋ยวเอา เอาเครื่องไทยธรรม
ถวายองค์ด้วย
เอามาถวาย
ไปดูเลยท้ายต่อไปดูต่อท้ายไป
คุณจิรันทนีมหาธนสกุลวงศ์ คุณยานวุฒิการเสรีชัย การถวายพระกฐินเป็นพุทธบัญญัติ พระพุทธศาสนาที่จะดำรงอยู่ได้ก็ต้องอาศัย หลักศาสนาพิธีปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา ตารายโยสุขิเตกายุโกภวสะ ติโยวิวัจจันตุสัพพะ โล สัตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติ ภวายโยสุขี โยโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิ พุทธาปจายโนจัน ตันติอายุวันโนสุขัง ภาลังปัตตังสุมัง สุปปาตังสุหติตังสุขโนสุโห ธรรมจาริสุปทาทินังกายกรรมัง กัมมังปทาทินังปทาทินังมโน ปณิทิ สัพพพุทธานุภาเวนัสทา